มาแล้วว่ะ
โอเคเท่านี้น่าจะพอละเก็บของ
ร้านเราอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อซูเปอร์มาร์เก็ตชิปวิ่งเอ้า
อันนี้ กูจัดร้านอยู่
มันเปิดประตูไงวะเพื่อน
เข้าข้างร้านไอ้เหี้ย
ข้างข้างร้านเข้าข้างร้าน
เอ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ยเปิดประตู
เหี้ยร้านยังไม่เปิดครับ
ยัง
อ๋อก็เลยเปิดประตูไม่ได้
มันชื่ออะไรนะ
แต่เราครับน้องเอ้าทำไมห้องอันนี้มันเป็นเงี้ย
Buy Shop Space ไงกูซื้อ space เพิ่ม
อ้าว
อ๋อเอ้า นี่เราลงทุนไป
งั้นเงินเราก็
นี่เราลงทุนไปกับเหี้ยอะไรเนี่ยไม่มีเห็นของมีของสักชิ้นเลยแม่งมีแต่ shelter
ขายเกลือขาย water ขาย rice
เนี่ยมันบอกว่าไม่เจอไม่เจอไม่เจอเกลือไม่เจอน้ำตาลไม่เจอน้ำไม่เจออะไรไม่เจอเหี้ยอะไรเลยในร้านนี้
ขาย sugar
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วของมาแล้วของมาแล้วเพื่อนของมาแล้วหน้าร้านหน้าร้าน
เอ้ย มันกองอย่างนี้เลยวะ
แล้วมันก็
<laughs> มันกองเหมือนขยะเลยอะ
ไม่ทำไมลูกค้า
เฮ้ย
มันเยอะอย่างเงี้ยวะ
ทำไมมันมีลูกค้าขึ้นรูปเงินแล้วกากบาทหมายความว่าไงวะ
ลูกค้าไม่จ่ายตังค์ เรียกเห็นไอ้เหี้ยไอ้กูเห็นไอ้เหี้ยแบรนด์ขายตั้งหลายคนแล้วเงินยังไม่ขึ้นเหี้ยเลย
หรือว่าไอ้แมนคิดเงินผิดวะ
กลัว ไม่ผิดไม่ผิดเว้ยไม่ผิดเว้ย
<laughs>
กดไหนตีวะ
ไม่ต้องหยิบของก่อนแล้วค่อยตี
แต่
หยิบของอะไรก็ได้หนึ่งอย่างตีเลย
แล้วกูตีมึงได้ไหมวะ
หรือไม่กวาดจริงๆแล้วมีหน้าที่ทำอย่างนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น ว่าชื่อร้านเราแม่งมันเป็นอย่างนี้ <laughs> คือ คุยไปแมนเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่คือตอนนี้ franchise point เราไม่ขึ้นสักคะแนนเดียวเลยแล้วเราจะ up
แฟรนไชส์พอยต์มันได้จากไหนวะหลังจากปิดร้านอย่างนี้ปะ
เราจะเอา ไม่รู้ว่า เออวะเราต้องปิดร้านก่อนเนาะ
เออ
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 เราจะตีมันทำไม เนี่ย
อืม
เนี่ยคะแนนแฟรนไชส์กูไม่ขึ้นเพราะมึงเนี่ย
มึงด้วย <laughs> มึงด้วย
ไอ้
พูดมากไอ้เหี้ย
ทำไมกูไม่ได้กำไรอะไรเลยวะงงว่ะ
เออทำไม
โอ้ย
ทำไมกูยิ่งขายยิ่งจนวะเนี่ย
รูปถ้วยกาแฟ
เฮ้ยมีคนไม่จ่ายเงินเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่
อยู่ตรงเนี้ย
เหี้ยขโมยอ่ะ
เฮ้ยอะไรไม่จ่ายอ่ะไม่จ่ายเออใครตีกู
เฮ้ย อ่ากูติดไฟก่อน
ต้องการ variant กับกรีนที
ใครมาซื้อไฟเนี่ย
<laughs> กูติดไฟก่อน <laughs> เพื่อความสว่างไง
เอาไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อความสวยงามเราจะได้สว่างไง
หมดเลย เหี้ยตังกูไอ้
มันจะไม่มีของ
สัตว์เพื่อนกูว่าเรา ยิ่งขายยิ่งเจ๊งเหรอวะ
ทำไมวะเพราะอะไรวะเราผิดพลาดตรงไหนวะ เราพลาดตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เรามาตั้งแต่เราโหลดเกมนี้แล้วแหละ